ครับขอ กราบนมัสการนิสิตบรรพชิตทุกรูปนะครับแล้วก็ นะสวัสดีไปยังนิสิต คฤหัสถ์ ทุกท่านนะฮะที่ ได้รับชมวิดีโอนี้นะฮะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอทบทวนนะฮะหลังจากที่นะสัปดาห์ที่หนึ่งเราได้ นะเข้า นะรับฟังการบรรยายโดยกระผมนะฮะดร.อเนก ใยอินทร์ในวิชา งานวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา นะหลังจากนะที่ในช่วงเช้าของวันนี้ก็คือนะวันที่วันจันทร์ที่สิบห้านะฮะ นะสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้ช่วงเช้า เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดนาฬิกาก็ นะได้ นะบรรยายในชั่วโมงไปแล้วนะฮะก็มี นะแนวทางนะสำหรับนะการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนตลอดนะภาคการศึกษาทั้งหมด สิบหก สัปดาห์นะฮะก็ นะได้มีข้อตกลงกันไว้ว่านะเราจะทำอะไรอย่างไรก็เลยเป็นที่มาของการนะทำวิดีโอนี้นะเพื่อทบทวนนะฮะในสัปดาห์แรกนะซึ่งจะเป็น นะลายนะให้เราเดินนะไปถึงสัปดาห์สุดท้ายจนถึงนะการสอบวัดผลในนะปลายภาคการศึกษานะฮะนะก่อนอื่นนะฮะก็ขอแนะนำรายวิชานี้นะเบื้องต้นนะพอเป็นนะสังเขปนะฮะ นะรายวิชานี้นะฮะเป็นรายวิชา นะข้อสอบกลางนะก็คือวิชา งานวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา ครับก็บรรยายโดยผมนะอาจารย์ดร.อเนก ใยอินทร์นะฮะอาจารย์ประจำภาควิชา รัฐศาสตร์นะฮะก็ขอนะต้อนรับนิสิตนะทุกท่านทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์นะฮะเข้าสู่นะคลาสรูมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะฮะ ก็ถือว่าวันนี้เป็นปฐมฤกษ์ หลังจากที่วันนี้เราได้นะมีข้อตกลงกันแล้วว่าเราจะทำอะไรยังไงใน รายวิชา งานวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนานะฮะก็คือ เราได้ตกลงกันเรื่องนะฮะ นะได้มีการชี้แจงรายละเอียดในรายวิชางานวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา นะซึ่งเป็นข้อสอบกลาง นะส่วนคำอธิบายรายวิชานั้นก็เดี๋ยวผมจะได้นำนะเสนอ นะคร่าวๆนะฮะ นำเสนอคร่าวๆว่าเป็นอย่างไร รายวิชานี้ เป็น วิชาข้อสอบกลางอย่างดังที่นะกระผมได้กล่าวไปแล้วนะในเบื้องต้นก็คือและนอกจากนั้นก็ยัง นับหน่วยกิตนะฮะนับหน่วยกิตจำนวนนะสองหน่วยกิต นะครับ นะฮะดูจุดมุ่งหมายของรายวิชานะฮะ นะจุดมุ่งหมายของรายวิชานี้นะก็หนึ่งนะเพื่อให้มีความรู้และความเข้าใจ งานวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ ในประเทศไทยตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็สอง นะเพื่อให้สามารถวิเคราะห์เรียนไปแล้วต้องสามารถวิเคราะห์วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ ในแง่มุมต่างๆได้และข้อสุดท้ายนะเพื่อให้สามารถ แต่ประยุกต์การวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา นะมาใช้ได้ใน นะชีวิตประจำวันนะครับ นะดูในประเด็นต่อไปประเด็นที่นะไม่สำคัญเท่าไหร่ผมจะขอนะอนุญาตผ่านไปก่อนนะฮะเพื่อเป็นการทบทวนว่าวันนี้เราได้ ตกลงอะไรกันบ้างอย่างส่วนคำอธิบายรายวิชานะครับงานวิจัย และวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะศึกษางานวิจัยทางพระพุทธศาสนา วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนะครับตั้งแต่อดีตและจนถึงปัจจุบันวิเคราะห์วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจอย่างอย่างเช่น นะเตภูมิกถาของนะพระยาลิไทยนะมังคลธาธิปณีของ พระสิริมังคลาจารย์กับมหาชาตินะครับของพระเจ้าทรงธรรม สังคีติยวงศ์ของสมเด็จพระวันรัตน์นะฮะ แก้ว วัดพระเชตุพน นะและยังมีหลายคัมภีร์อีกมากมายที่เป็นวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนานะฮะมีทั้งอดีตจนถึงปัจจุบันอย่างเช่นในปัจจุบันก็มี นะฮะ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ในสมัยนั้นได้แต่งหนังสือก็จะใช้ชื่อพระพงศ์คุณาภรณ์นะฮะเป็นที่รู้จักกันในชื่อนี้แต่ปัจจุบันนี้นะเป็นพระ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะก็คือปอประยุโตนั่นแหละนะก็จะนะ ไป ดูงานของท่าน นะที่ได้ได้เขียนไว้อยู่หลายประเด็นเหมือนกันแล้วก็มี พุทธวิทยาของ นะอาจารย์พรรัตนโสบันงานวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา ที่ปรากฏใน ฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะซึ่งเกี่ยวกับการประยุกต์หลักธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆนานานะก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับพวกนี้ซึ่งต่างจากงานวิจัยทั่วไป ซึ่งนะมีจัดการเรียนการสอนอยู่แล้ว นะในในชั้นปีที่สองนี้นะงานสถิติเบื้องต้นและงานวิจัยอันนี้จะเป็นการประยุกต์ใช้นะงานวิจัยทางด้าน พระพุทธศาสนาเสียมากกว่านะครับมีข้อแตกต่างกันอย่างนั้นนะครับผม นะในประเด็นนะต่อไปนะฮะ ก็อยากจะนำเสนอในเรื่อง นะหลักเกณฑ์ในการ ตัดคะแนนหรือให้คะแนนเก็บกับนะการสอบปลายภาคนะฮะของรายวิชาข้อสอบกลางก็เป็นหลักเกณฑ์ สี่สิบ หกสิบ นะเพราะฉะนั้นท่านที่นะมาเรียนเข้าคลาสก็ดีส่งงาน นะเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอคะแนนเก็บท่านก็จะอยู่ที่ สี่สิบ คะแนนส่วนสอบปลายภาคอีก หกสิบ คะแนนรวมเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะ นะค่อนข้างที่จะนะข้อสอบอ่าค่อนข้างจะกว้างนะฮะถึงใช้วิธีเรียนแบบอิงกลุ่มนะครับจับกลุ่มเรียนแล้วก็มีการนะค้นคว้าอิสระนะเก็บข้อมูลแล้วก็อภิปรายแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในชั้นเรียน นะในประเด็นต่อไปครับผม นะพูดถึงเป้าหมายของการเรียนในในรายวิชานี้นะฮะนะก็ ผมจะ ทางด้านนี้นะขอขออภัย แต่ทางด้านนี้นะฮะก็คือผมจะเน้นเรื่องการ นะ เรียนเป็นทีมหรือทีมเวิร์กนั่นแหละนะฮะทีม นะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของ อาการเรียนในรายวิชานี้ นะฮะเป้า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 หมายแรกเลยก็คือหนึ่งเรียนแล้วต้องผ่านนะฮะผ่านในที่นี้หมายหมายหมายความว่าคุณสามารถที่จะไปต่อได้ไม่ทำให้นะเป็นนะภาระต่อนิสิตในการลงทะเบียนหรือไม่สำเร็จการศึกษาตามนะไทม์ไลน์ที่ได้วางไว้ก็คือระยะเวลาสี่ปีนั่นเองนะฮะสองต้องรู้ นะฮะ นิสิตเรียนแล้วผ่านแล้วต้องมีความรู้ด้วย นะรู้เข้าใจ นะรู้แล้วข้อที่สามก็คือนิสิตต้องเข้าใจ เรียนแล้วรู้รู้เข้าใจสามารถไปประยุกต์ได้ใน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษาในระดับอุดมศึกษาโดยเฉพาะในระดับบัณฑิตศึกษาหลังจากที่ท่านได้นะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีไปแล้วท่านอาจจะไปต่อยอดท่านต้องเอาวิชาเนี้ยไปต่อยอดได้อย่างเช่นนะท่านจะต้องนะมี องค์ความรู้ในการประยุกต์ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปดำเนินการแก้ไขปัญหานะที่ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนะได้อย่างกว้างขวางนะฮะเพราะฉะนั้น ผ่านแล้วนอกจากผ่านแล้วรู้ต้องรู้ด้วยรู้ในเนื้อหาของนะคัมภีร์นั้นๆหรือวรรณกรรมนั้นๆที่ได้ยกตัวอย่างมาหรือที่ได้รับมอบหมายมีการแลกเปลี่ยนมีการแชร์กันนะเกิดขึ้นในห้องเรียนนะ ก็จะเกิดนะคำว่าทีมขึ้นมาก็คือเราจะไปด้วยกันก็คือจบเป็นทีมไปไหนไปด้วยกันเกิดเครือข่ายนั่นเองนะฮะในเป้าหมายของการเรียนผมก็ได้ตั้งกรอบไว้อย่างนี้นะวันนี้ทุกคนก็คงจะเข้าใจกันแล้วเพราะเราได้ นะ นะตกลงกันแล้วนะฮะในที่นะประชุมก็คือในห้องเรียนวันนี้นะฮะในประเด็นต่อไป ในประเด็นต่อไปนะฮะก็อยากจะมาเน้นเรื่องนะวิธี การสอนนะก็คือสอนอย่างไร นะให้นะทุกคนมีส่วนร่วมนะฮะใน นะคำอธิบายในรายละเอียดของ นะการ เรียนการสอนในรายวิชานี้หรือมขอสามนะฮะก็คือได้กำหนดไว้เลยว่า ในรายวิชาวรรณวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ย มีวิธีการสอนดังนี้นะฮะบรรยายทำแบบฝึกหัดนะฮะอภิปรายทำงานกลุ่ม นะนำการนำเสนอรายงานการวิเคราะห์นะกรณีศึกษามอบหมายให้ค้นคว้า นะหาบทความและข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะทำสรุปแล้วมานำเสนอหน้าห้องเรียนนะการศึกษาโดยนะใช้ประเด็นปัญหาและนะโครงงานนะ problem based learning หรือนะ student center นะฮะเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการเรียนในวิชานี้ถึงนะบางท่านอาจจะมองว่ารายวิชาวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ย นะ ไม่ไม่ไม่สำคัญนั่นแหละผมบอกเลยฮะถ้าเรียนวิชานี้นะสำคัญครับสามารถแก้ไขปัญหาในสภาวะการปัจจุบันที่สังคมกำลังเผชิญเนี่ยได้ได้จริงแท้แน่นอนนะสรุปแล้วนะวิธีการสอนในรายวิชานะงานวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่สามนะขั้นตอนใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง ค้นคว้าทั่วไป สอง อภิปรายในชั้นเรียน สาม แลกเปลี่ยนเรียนรู้มีอยู่สามประเด็นค้นคว้าทั่วไปท่องให้ท่องให้ขึ้นใจเลยครับ นะค้นคว้าทั่วไปอภิปรายในชั้นเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะฮะนี่ก็คือประเด็นในเรื่องของ นะวิธีนะการ อสอนของนะอาจารย์ผู้บรรยายในประจำรายวิชานี้ก็คือตัวกับผมเองนะฮะ ตัวกับผมเอง นะถึงอพอถึงประเด็นสำคัญนะฮะ ถึงประเด็นสำคัญ ก็ นะวันนี้ ได้ทบทวนดูแล้วเนื้อหารายวิชาที่อยู่ ใน ชั่วโมงจำนวน สิบหก สัปดาห์เนี่ยผมก็ได้มาเฉลี่ยแล้วแล้วก็ได้สอบถามนิสิตแล้วว่า ทั้งหมดเนี่ย มีอยู่ เก้า ประเด็นนะฮะนิสิต สองทับหนึ่งเนี่ยรับไป ห้า ประเด็นเพราะว่ามีจำนวนนิสิตที่มากกว่านะฮะส่วน นะชั้น ปีที่สอง นะทับสองนะฮะก็จะนะรับไป สี่ ประเด็นนะฮะเพราะมีจำนวนนิสิตที่น้อยกว่านะฮะก็ได้ตกลงกันแล้วอย่างนี้นะฮะนะผมก็ได้ขอมอบหมายงานให้พวกท่านนะฮะนิสิตนะชั้นปี ที่สอง นะทับหนึ่งนะฮะมี นะห้าหัวข้อต่อไปนี้นะเดี๋ยวหลังจากจบวิดีโอนี้แล้วนะผมจะได้แชร์วิดีโอนี้ไปในกลุ่มไลน์ของพวกท่าน และหลังจากนั้นก็จะได้แชร์ไว้ใน ในคลาวด์ก็คือใน Google Classroom ซึ่งผมได้ตั้งออกมาตั้งตั้งขึ้นมาแล้วเพื่อจะใช้เป็นนะช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการสื่อสารแลกเปลี่ยนระหว่างนะอาจารย์ประจำรายวิชากับนิสิตนะฮะซึ่งเป็นฐานข้อมูลนะซึ่งได้นะการสนับสนุนจาก Google นะซึ่งได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษานะฮะให้พื้นที่ให้เราได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้เพื่อการศึกษานะของ นะคณะสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์เป็นอย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะผู้อยู่เบื้องหลังเบื้องหลังนะเบื้องหลัง นะงานวิงานที่มอบหมายใน ห้องหนึ่งนะฮะสองทับหนึ่งก็คือกลุ่มที่หนึ่งนะฮะผมแบ่งไว้เป็นกลุ่มเพราะฉะนั้นการเกลี่ยเนี่ยท่านไปแบ่งคนให้เกิดความสมดุลกันนะฮะ พระเถระอนุเถระพระหนุ่มเณรน้อยนะท่านมหาทั้งหลายแล้วก็คฤหัสถ์หญิงคฤหัสถ์ชายเนี่ยเกลี่ยดูให้มีความสม่ำเสมอโดยเฉพาะนิสิตที่เป็นนิสิตชาวต่างชาติเกลี่ยกันให้เกิดความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นจะได้มีความสามารถไม่ลักลั่นกันในในช่วงระหว่างการหาข้อมูลเพราะทุกประเด็นที่ผมได้นำมอบหมายไปเนี่ยมันมีความสำคัญทั้งนั้นนะฮะบางประเด็นนี้นะต้องใช้ผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านนะพระไตรปิฎกอย่างเช่นท่านมหาทั้งหลายอย่างนี้ฮะก็มาอาจจะมามาช่วยอำนวยความสะดวกและก็นะสร้างนะองค์กรแห่งการเรียนรู้ในในระหว่างในในกลุ่มและระหว่างกลุ่มได้เป็นอย่างดีนะฮะมาดูฮะกลุ่มที่หนึ่งในห้องหนึ่งเนี่ยนะผมได้แบ่งไว้อย่างไร นะกลุ่มที่หนึ่งก็คือศึกษาความเป็นมาและเนื้อหาของไตรภูมิพระร่วงนะฮะ ไตรภูมิพระร่วงก็จะมีจุดมุ่งหมายของการแต่งนะจุดมุ่งหมายของการแต่งความเป็นมาเนื้อหาจุดมุ่งหมายใครเป็นผู้แต่งนะประวัติผู้แต่งอะไรพวกนี้ กลุ่มที่สองครับความเป็นมาและเนื้อหาของ มง มงคลทิปนีนะฮะมงคลทิปนีนะกลุ่มที่สามก็คือความเป็นมาและเนื้อหาของกาบมหาชาตินะกลุ่มที่สี่นะศึกษาประวัติและความเป็นมาของนะสังคีติยวงศ์นะฮะ นะการการสังคายนานะเป็นต้นเขาเน้นในเนื้อหาในในในเนื้อหาในหลักสูตรก็คือในคำอธิบายรายวิชาเขาได้พูดถึงเรื่องการนะทำสังคายนาเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นท่านก็ไปหาค้นคว้าเรื่องนี้มานะกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่ห้าของห้องหนึ่งก็คือความเป็นมาเนื้อหาและหลักธรรมของ นะพระเอ่อของมงคลวิเศษสกถานะประวัติผู้แต่งนะทีนี้ นะไปดู ห้องที่ ห้องที่สองทับสองนะชั้นปีที่สองทับสองมีสี่หัวข้อดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะฮะ นะหัวข้อแรกของห้องสองเนี่ยก็คือศึกษาประวัติและความเป็นมาของอาจารย์พรรัตนสุวรรณนะฮะผู้ที่นะ พัฒนานะมีความเกี่ยวเนื่องกับนะ ศูนย์พัฒนาศาสนาแคมป์สนนะฮะนะก็ให้ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง นะกรรมแล้วก็เรื่องวิญญาณนะท่านมีความเชี่ยวชาญในในเรื่องนี้ลองไปศึกษามาดูนะฮะ นะในฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยเฉพาะห้องสมุดของที่อาคารสำนักงานเทคโนโลยีและสารสนเทศเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะฮะหนังสือเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับท่านอาจารย์พรนะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องกรรมและก็เรื่องวิญญาณ นะของมหาวิทยาลัยอีกท่านหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะพอกลุ่มที่สองนะฮะลองไปดูกลุ่มที่สองนะก็นำมอบหมายให้ไป นะศึกษาประวัติและความเป็นมาของนะท่านพุทธทาสนะไปดูเนื้อหาความสำคัญของ ของเรื่อง แก่นพุทธศาสตร์นะฮะแก่นพุทธศาสตร์ นะ กลุ่มที่สามก็ได้มอบหมายให้ไปศึกษาประวัติและผลงานของ นะในนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่ายัง นะคงไว้ตามมคอแต่ของนะสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะฮะก็คือท่านปอประยุโตนะในเรื่องของนะศึกษาเรื่องของพุทธธรรม บางข้อนะเช่น หลักมัชฌิมาปฏิปทานะไปดูกลุ่มสุดท้ายนะครับผมไปดูกลุ่มสุดท้ายว่า ได้รับมอบหมายเรื่องอะไรมอบหมายให้ไปศึกษานะความหมายและเนื้อหาของนะวรรณกรรมทีปณีนะฮะแล้วก็ ประวัติของผู้แต่งนะเท่านี้ก็มีทั้งหมดนะรวมกันแล้วสองห้องห้องหนึ่งกับห้องสองก็มีทั้งหมด เก้าประเด็นด้วยกันสี่กับห้าก็เป็นเก้านะครับก็ สัปดาห์หน้าก็ให้นะผมบรรยายเข้าสู่เนื้อหา ในหัวข้อที่หนึ่งก็คือนะงานวิจัยและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาคืออะไรและมี นะความเกี่ยวข้อง นะ อะไรกับสาขาที่เราเรียนนะฮะมีความหมายนะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรกับสาขาที่เราเรียนนะทำไมต้องเรียนในชั้นปีที่สอง นะฮะก็จะได้พูดถึงประเด็น ที่สำคัญเหล่านี้ทั้งหลายนะฮะ ไปดูหัวข้อต่อไปนะฮะสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอ หัวข้อต่อไปก็คือนะช่องทางที่เรา นะใช้มันน่าจะมีสักช่องทางหนึ่งนะที่ เราได้ สร้างขึ้นมานะโดยความอนุเคราะห์จาก Google นะฮะ ก็ผมคิดว่าน่าจะใช้ช่องทางที่เขาเอื้อ อำนวยความสะดวกให้แก่สถาบันการศึกษาก็คือนะสร้างช่องทางสื่อสารระหว่างอาจารย์กับศิษย์นะอย่างเป็นระบบนะฮะผมก็ได้ใช้ช่องทางนี้นะฮะของ Google นะฮะ โดยได้มอบหมายให้นะท่านหัวหน้าห้องหรือผู้ที่ได้รับให้เป็นตัวแทนของห้องนะทั้งปีที่หนึ่งทั้งปีที่สองได้ทำใน Google Form นะฮะก็คือมี รหัสมี เลขที่มีชื่อฉายานามสกุลแล้วก็โดยเฉพาะสำคัญมี Gmail นะฮะ นะตอนนี้ก็นะต้องขอขอบคุณท่านที่นะรับหน้าที่ในการสำรวจนะข้อมูลเบื้องต้นโดยเฉพาะผมอยากนะจะได้มีความต้องการที่อยากจะได้นะ Gmail นะของทุกท่านนะเพื่อนะเข้ามานะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะใช้เวทีเนี่ยนะเป็นการเวทีทบทวนด้วยเวทีสื่อสารด้วยมีการนะส่งงานมีการ หลายๆอย่างในอนาคตต่อไปซึ่งอยู่ในช่วงสถานการณ์ปกติเราก็นะในในในสถานะของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถที่จะใช้นะ Google Meet ได้เลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเราสามารถสื่อสารกันในนะห้องประชุมนี้ได้เลยเพราะว่าในห้องนี้ที่ผมนะจะส่งไป ใน PowerPoint นะแผ่นสุดท้ายเนี่ยก็จะมีนะรหัสห้องให้ด้วยแล้วก็มี ลิงก์ ไอตัว meeting เนี่ยฮะ สำหรับนะการประชุมนะ ผ่านระบบออนไลน์ไว้ให้ด้วย นะได้เหมือนกันหมดนะได้แทนระบบซูมเพราะอีกหน่อยนะเมื่ออยู่ในสภาวะนะปกติแล้ว ก็ไม่แน่ใจนะเหมือนกันว่าทางที่ระบบที่มีค่าใช้จ่ายเนี่ยทางมหาวิทยาลัยจะ support ไหมเพราะฉะนั้นนะเพื่อเป็นการ สำรองข้อมูลแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการเข้ามาช่วยในการในบริหารการจัดการศึกษาของนะของพวกเราเองเนี่ยอาจารย์ก็เลยนะเลือกใช้ห้องนี้มาช่องทางนี้มาก็คือ Google Classroom นะฮะเพื่อที่จะให้พวกเราได้นะ เป็นเวทีเป็นเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะหลังจากนั้นนะอย่างเช่นวันเนี้ยนะวันเอ๊ะวันคาบที่หนึ่งเราทำอะไรกันผมก็จะได้ผมนำเสนอผมบันทึก วิดีโอนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะได้นำนะคลิปวิดีโอเนี่ยไปบันทึกไว้เลยท่านก็สามารถที่จะดูได้อ๋ออาจารย์ได้นะมีข้อตกลงกันไว้หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้เราจะต้องทำอย่างนี้ แล้วก็สัปดาห์ไหนจะต้องนำเสนอนะ เป็นกลุ่มแรกนะกลุ่มทำอย่างไรนะมีเนื้อหาอะไรใน PowerPoint ที่อาจารย์ได้นำเสนอก็ทุกอย่างก็จะ ถูกอัปโหลดขึ้นไปให้พวกเราได้ศึกษาแล้วก็หลังจากนั้น นะท่านได้ จัดรวบรวมข้อมูลค้นคว้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็จะสร้างกลุ่มให้พวกท่านได้นะส่งงาน feedback กลับมานะเพื่อให้ผมได้ตรวจงานตรงนี้เลยนะนอกจากผมจะตรวจงานตรงนี้ได้นะครับผมยังสามารถแชร์งานให้ให้ท่านเนี่ยให้สมาชิกทั้งห้องหนึ่งห้องสองนะได้เรียนไปด้วยได้ได้ค้นคว้าไปด้วยได้ทำความเข้าใจไปด้วย นะอาจจะนะกลุ่มหนึ่งนำเสนอไปแล้วอาจจะมีเวลาน้อยอันนี้ก็ไม่เป็นไรเอกสารอาจจะมาตามมาทีหลังก็ได้อย่างเช่นกลุ่มเจ็ดกลุ่มแปดกลุ่มเก้าอย่างเนี้ยเมื่อรวบรวมข้อมูลได้แล้วเนี่ยเอ๊ะแต่บางที มันไม่ได้แชร์มันไม่เกิดประโยชน์ถ้าเก็บไว้คนเดียวมันไม่เกิดประโยชน์นะเพราะฉะนั้นนะกลุ่มท้ายๆที่ยังไม่ได้นะโอกาสในการนำเสนอเนี่ยก็สามารถที่จะนะนำ เอกสารที่ท่านได้รวบรวมข้อมูลที่ท่านได้รวบรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาอัปโหลดไว้ก็ส่งงานผมด้วยแล้วก็ให้นิสิตได้แชร์ได้อ่านไปด้วยเพื่อที่จะนะใช้องค์ความรู้นะที่ท่านสรุปมา เป็นวิดีโอก็ดีเป็นนะเป็น paper ก็ดีนะ เป็นอะไรก็ได้นะที่เป็นสื่อเรียกว่าเป็นสื่อสามารถที่เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะฮะดิจิตอลนะที่สามารถที่จะอัปโหลดตรงนี้ได้นะถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะฮะ เป็นประโยชน์ทั้งนั้นและหลังจากนั้นไปดูอีกสักตัวหนึ่งฮะตัวสุดท้ายก็คือไอ้ตัวเว็บไซต์นะที่อยากจะนะโชว์ให้พวกท่าน ได้ดู ก็คือตัวนี้นะฮะ ที่ผมพูดถึงไอ้ Google นะฮะ Classroom นี่แหละ นะก็คือ นะผมได้ตั้งห้องไว้นะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นชั้นปีที่สองนะภาคการศึกษาที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในนี้ก็จะมีการนะช่องทางนะเป็นเว็บบอร์ดให้เราได้สามารถนะตอบโพสต์นักศึกษานะสาสามารถที่จะสร้างและก็ตั้ง ประกาศอะไรขึ้นมาที่เรามีข้อตกลงร่วมกันนะฮะมีการตั้งกลุ่ม นะฮะ ให้พวกเราเนี่ยได้อำนวยความสะดวกให้พวกเราเนี่ยได้ส่งงาน นะฮะหัวข้อต่างๆผมก็จะตั้งไว้ในนี้ฮะแล้วก็สามารถที่จะลิงก์นะใช้ห้องเรียนนี้ลิงก์เป็นห้องเรียนออนไลน์ได้เลยนะฮะมีการผูกกับปฏิทินของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นประโยชน์มากมายสร้างโฟลเดอร์เก็บข้อมูลให้พวกเราได้ นะหลังจากนี้นะฮะ ในประเด็นต่อในโมดูลต่อไปก็คือในโมดูลของ ผู้คนนะผู้คนเขาก็จะให้สถานะมาสองสถานะ นะฮะ สถานะแรกก็คือครูก็คือผมเองนะฮะก็จะเป็นแอดมินในห้องนี้ นะสามารถที่จะเพิ่มนะคุณครูท่านอื่นได้ตรงนี้นะผมสามารถใช้นะชื่อ หรือนะใช้ Gmail เนี่ยเชิญเข้ามาเป็นแอดมินเป็นอาจารย์ร่วมได้เลยนะ นะส่วนที่นะขอ Gmail ของพวกท่านทั้งหลายมาเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ตรงนี้ครับผมเป็นประโยชน์ตรงนี้ ก็คือของในส่วนของนักเรียนนะฮะก็จะจะได้แอดนะท่านมาตรงนี้เลยอย่างเช่นผมกดเข้าไปแล้วก็คือเชิญนักเรียนนะฮะนะพิมพ์ชื่อหรืออีเมลนะฮะแล้วก็กดเชิญนะ ก็จะไปปรากฏท่านใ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 น Gmail ในบล็อกของท่านนะท่านก็กด เข้ามานะกดเข้ามาแล้วนะฮะ สิ่งที่จะต้องดูก็คือ ในหน้าแรกนะฮะในหน้าแรกมันมีรหัสของชั้นเรียนทุกท่านจะต้องจำรหัสตรงนี้ให้ได้นะ นะ ก็คือรหัสก็คือ หก นะ ที ที เอ็ม สอง แซด พี นะฮะก็คือเป็น รหัสห้องเรียนของของเราสามารถเข้ามาได้นะเมื่อเมื่อมี หลังจากที่ หลังจากนั้นแล้ว แล้วก็จะมีการถ้านะเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้ก็จะใช้ระบบการแสดงคะแนนนะตรงนี้ นะมี งานกี่ชิ้นมีผลสอบกี่ชิ้นแต่ข้อสอบบังเอิญข้อสอบมันเป็นเป็นข้อสอบกลางนะฮะการตัดคะแนนเนี่ยก็อาจจะไม่ใช้ตรงนี้อาจจะเป็นงานของชั้นเรียนเป็นงานเก็บคะแนนก็อยู่ใน โมดูลนี้เสียมากกว่าแต่ในในประเด็นสุดท้ายก็คือไอ้ในโมดูลสุดท้ายนี่ก็คือในเรื่องของการ เก็บคะแนนเนี่ยอาจจะใช้ได้อยู่แต่การตัดคะแนนอาจจะยากอยู่เพราะ คะแนนเนี่ยมันจะถูกตัดจากนะข้อสอบกลางที่ท่านที่ออกโดยสำนักทะเบียนนะคณะกรรมการสำนักทะเบียนแล้วก็ นะประกาศออกมาเป็นข้อสอบกลางให้พวกท่านได้นะทดสอบความรู้กันนะฮะ นะวันนี้ก็ มี ประเด็น ที่น่าสนใจอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะเมื่อกี้เว็บน่าจะขึ้นอยู่ นะฮะ เว็บน่าจะขึ้นอยู่ แล้วก็อยากจะนะทบทวนให้ให้ให้พวกท่านเนี่ย ได้ได้ ได้อัปเดตถึงสถานการณ์ที่เราตกลงกันไว้นะฮะอาจจะเรียนเรียนไป นะ มีงานเข้ามาเยอะๆนะหลายอาจารย์หลายท่านก็ได้สั่งงานพวกท่านอาจจะนะมีความสับสนอยู่นะก็ใช้ช่องทางนี้ในการทบทวน ผมได้นะใช้ชื่อ นะวิดีโอนี้ก็ทบทวนนะทบทวนเนื้อหานะการบรรยายแล้วก็ข้อตกลงในสัปดาห์ที่หนึ่งนะหลังจากนี้ก็จะได้อัปโหลดทั้งวิดีโอแล้วก็ นะตัว PowerPoint เนี่ยในนะการ เรียนการสอนในสัปดาห์แรกเนี่ยลงไว้ในนี้แล้วก็จะทยอยท่าน เชิญท่านเข้าสู่ห้องเรียนนะออนไลน์นะเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา ใน ยุค นะ เทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยนะแล้วก็ไม่ตามเอ่อไม่ไม่ตามไม่นำก็อย่าตามจนเกินไปนะก็ต้องใช้บ้างนะเพื่อเราปรับตัวใน การทำงานในอนาคตเนี่ยส่วนมากผมมีความเชื่อว่า ในอนาคตเนี่ย นะการทำงานออนไลน์ นะจะเป็น นะสิ่งที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่ปรับตัวไม่เริ่มปรับตัวตั้งแต่ปัจจุบันนี้ใช้ห้องเรียนนี่แหละใช้กิจกรรมเล็กๆนี่แหละการทำงานออนไลน์การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลการถ่ายทอดข้อมูลการรับงานจากนะออนไลน์ก็ถือว่าเป็นการฝึกให้เรามีความคุ้นเคยนะหลังจากที่สำเร็จการศึกษาแล้วก็จะได้ประกอบอาชีพด้วยนะ มีความเชี่ยวชาญไม่มากก็น้อยนะอย่างน้อยทุกท่านจะต้องรู้นะจะต้องมี user นะทุกคนที่อยู่ในห้องเรียนของ ในในห้องเรียนที่ผมสร้างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์แรกก็ถือว่าเราได้ เราได้ road map ละว่าเราจะเดินทางไปยังไงเพราะฉะนั้นในวันนี้นะฮะผมก็ขอนะ จบวิดีโอ นะทบทวน นะ สัปดาห์ที่หนึ่งไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็นะถ้าเห็นว่าสิ่งใดมีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนก็นะจะนะทำนะวิดีโอขึ้นมาอีกนะเพื่อชี้แจงให้พวกเราได้นะมีความเข้าใจดียิ่งขึ้นในอนาคตต่อไปนะขอกราบนมัสการครับผม แล้วก็สวัสดี นิสิตคฤหัสถ์ทุกท่านนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม